สวัสดีครับ รีวิวนะฮะ Honda Jazz GD นะครับ ปี ศูนย์สี่จดปี ศูนย์ห้า นะครับ อันนี้เป็นเครื่อง VTEC เกียร์ออโต้นะฮะ คันนี้สีน้ำเงินนะครับ น้ำเงินตรงเล่มตรงทุกอย่างนะฮะ แต่เป็นน้ำเงินคนละเฉดกับของเดิมนะฮะ ทำสีใหม่ทั้งคันนะครับ สีเงาสวยตรงปกนะฮะ ล้อ ที พี สามเจ็ด นะครับ พร้อมยางปี สิบเก้า นะฮะ ดอกยังหนาๆอยู่เลยนะฮะ ใช้ได้อีกยาวนะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี ขาวแดงนะครับ เบิกยุ่นใหม่นะฮะ มีโลโก้ฟิต มีปลายท่อให้ด้วยนะครับ ซื้อไปขับรอได้เลยนะฮะ ก็คันนี้เปิดราคาไว้ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ ฟิล์มใสนะครับ รอบคันนะฮะ ไฟหน้านะครับ เป็นหรี่ฟ้านะครับ หรี่ฟ้าเบิกยุ่นนะฮะ หลอดไฟเป็น แอล อี ดี นะฮะ ขับไปไม่ต้องทำ ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลยครับ เติมน้ำมันอย่างเดียวนะฮะ อ่ะ มาดูภายในนะครับ VTEC ไทยนะฮะ อ่ะ เกียร์ออโต้นะครับ ขับง่าย อัตราเร่งดีนะครับ คันนี้ตั้งวาล์วล้างลิ้นล้างหัวฉีดทำครบหมดแล้วนะฮะ หัวทงหัวเทียนเช็คให้ครบหมดแล้วนะครับ ก็ของเหลวจัดการให้เรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ ก็ซื้อไปเติมน้ำมันขับอย่างเดียวนะฮะ มา ก็นี่นะครับแอร์โคตรเย็นบอกเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูรีวิวอัตราเร่งกันหน่อยนะฮะ เครื่อง VTEC นะครับ ค่อนข้างหายากหน่อยนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ในตลาดจะมีแต่เครื่อง ไอ ดี เอส ไอ นะฮะ ไอ ดี เอส ไอ จะเป็นเครื่องตัวประหยัดนะครับ แปดสิบแปด แรงม้านะฮะ แต่ VTEC จะเป็นเครื่องตัวแรงขึ้นมานะฮะ หนึ่งร้อยสิบ แรงม้านะครับ มา เดี๋ยวมาดูอัตราเร่งกันหน่อยดีกว่านะฮะ คันนี้ใช้น้ำมัน อี ยี่สิบ นะฮะ ทำหัวฉีดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาไป โอ้ ดูอัตราดึง อัตราเร่งดูมันดึงซะก่อน เป็นไงฮะ อ่ะ พอก่อน ก็คันนี้ผมใช้งานทุกวันนะฮะ ขับวันละหกสิบกิโลนะฮะ ก็ใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะฮะ คันนี้ผมขายเงินสดนะฮะ เน้นเงินสดนะฮะ จัดไฟแนนซ์ค่อนข้างหาที่จัดยากแล้วนะครับ แล้วก็ดอกเบี้ยแพงมากนะฮะ แนะนำเป็นเงินสดดีกว่านะครับ เงินสดก็จะไม่โดนแวตด้วยนะฮะ ไม่โดนดอกเบี้ยด้วยนะครับ โอเค หนึ่งสามเก้านะฮะ สีใหม่หมด กระจกไฟฟ้าใช้ได้สี่บานนะฮะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ อ่า หลอดไฟหน้าเป็น แอล อี ดี คือทรงวัยรุ่นเลยครับ ผมแต่งรถยังไงก็รถที่ผมขายก็เหมือนกันหมดทุกคันนะฮะ ใส่ให้ครบหมดนะฮะ โอเค ก็เผื่อสนใจนะครับ ทักมาได้เลยนะฮะ หรือจะโทรเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง สี่ สอง สาม เจ็ด นะฮะ สนใจและเข้ามาดูและมาลองขับได้ที่ลำลูกกาคลองเจ็ดนะฮะ ก็โทรมานัดวันเข้ามาได้เลยนะฮะ หรือสนใจจบดีลเลยนะครับ มีบริการส่งนะครับ ใกล้ไกลว่ากันนะฮะ ก็หนึ่งสามเก้านะครับ ผมต่อภาษีให้นะฮะ แล้วก็โอนให้นะครับ จบทีเดียวเลยนะฮะ โอเค ขอบคุณครับ